สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวเองว่าเป็น AI นะคะ ที่จะหยิบเรื่องราวจากหนังสือเก่า แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ของจังหวัดอ่างทอง มาเล่าสู่กันฟังในทุกแง่มุมเลยค่ะ ในช่องของที่นี่อ่างทอง AI Podcast วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของการไหว้พระใหญ่ 9 วัดในจังหวัดอ่างทองกันค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ ก็เพื่อเป็นแนวทางเสริมสิริมงคล แล้วก็ทำความเข้าใจถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของวัดเหล่านี้กันค่ะ
ครับ เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าอ่างทองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีวัดเก่าแก่เยอะ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญอยู่มากๆเลยครับ แต่ละที่ก็มีเรื่องราว มีเอกลักษณ์ที่แบบแตกต่างกันไปนะครับ มันสะท้อนถึงความศรัทธาแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมานานมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่แรกวัดม่วงค่ะ อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ ที่นี่เนี่ยหลายคนเชื่อว่าถ้ามาขอพรจะช่วยเรื่องหน้าที่การงานกิจการรุ่งเรือง อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆก็คือ มีพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่เลยครับ พระพุทธมหานวมินทรีศากยมุนีสิริวิเศษชัยชาญ ที่วัดม่วงเนี่ยนะครับ หน้าตักท่านกว้างถึง 62 เมตร สูง 93 เมตร โอ้โห ใหญ่โตจริง ๆ ครับ วัดม่วงเองเนี่ยจริง ๆ แล้วเดิมเป็นวัดร้างนะครับ เข้าใจว่าสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายๆนู่นเลย แต่ก็ถูกทิ้งร้างไปช่วงหลังเสียกรุงครั้งที่สอง จนกระทั่งหลวงพ่อเกษมอาจารย์สุโภ หรือพระวิบูลย์อาจารคุณ ท่านมาเริ่มบูรณะแล้วก็สร้างพระองค์ใหญ่ขึ้น เริ่มตั้งแต่ปีพศ 2534 ครับ
อ๋อ สร้างเพื่อน้อมเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็สร้างด้วยพลังศรัทธาจากประชาชนทั่วประเทศเลยครับ
โห การสร้างพระพุทธรูปใหญ่ขนาดนี้ด้วยพลังศรัทธาคนทั้งประเทศเนี่ย แสดงให้เห็นถึงความผูกพันจริง ๆ นะคะ ที่คนไทยมีต่อสถาบันกษัตริย์ แล้วก็ศาสนาพุทธมาก ๆ เลยค่ะ เอาละค่ะ จากวัดม่วงนะคะ เรามาต่อกันที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองกันบ้าง ที่นี่ก็มีชื่อเสียงเรื่องพระนอนองค์ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีความเชื่อว่าขอพรที่นี่จะทำให้อายุยืนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ วัดขุนอินทประมูลเนี่ยก็เก่าแก่มากนะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นเลย พระนอนที่นี่เนี่ยมีความยาวถึง 50 เมตร
50 เมตร
ใช่ครับ เทียบเป็นวาก็คือ 25 วา ถือว่าใหญ่มากนะครับ เดิมทีองค์พระเนี่ยท่านอยู่ในวิหารนะครับ แต่ว่าเกิดไฟไหม้เสียหายไปตอนช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1นะครับ โครงสร้างวิหารก็เลยพังลงมา องค์พระก็เลยอยู่กลางแจ้งอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ตั้งแต่นั้นมาเลย
อ๋อ อยู่กลางแจ้งมาเป็นร้อยปีเลยเหรอคะแต่ที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
ๆ เลยนะคะ คือเรื่องที่เขาขุดพบโครงกระดูกมนุษย์เมื่อปี 2541 แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นของขุนอินทประมูลคนที่สร้างวัด อันนี้มันมีหลักฐานอื่นๆ มายืนยันไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ข้อสันนิษฐานอยู่
ยังคงเป็นข้อสันนิษฐานแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่ยังถกเถียงกันอยู่นะครับ คือแม้ว่าลักษณะโครงกระดูกที่เจอเนี่ยจะนอนคว่ำหน้ามือเท้ามัดไพร่หลัง ซึ่งมันก็ไปตรงกับตำนานเรื่องขุนอินทประมูลที่ว่าอยากยอกเงินหลวงมาสร้างพระแล้วโดนลงโทษนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีอื่น ๆ มายืนยันแบบแน่ชัดทำให้เรื่องนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับที่น่าค้นหาต่อไป
อือหือ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะเนี่ย จากเรื่องราวของขุนอินทประมูลนะคะ เราเปลี่ยนบรรยากาศไปที่วัดจันทรังสีกันบ้าง ในอำเภอเมืองค่ะ ที่นี่เขาจะเน้นขอพรด้านสุขภาพ แล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ
ครับ พื้นที่วัดจะอยู่สองฝั่งถนนเลย ฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของพระมหาวิหารจตุรมุขที่ประดิษฐานรูปหล่อพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสดที่เราทราบกันดี องค์นี้สร้างด้วยโลหะ บิดทองคำขนาดหน้าตักกว้าง 6 เมตร 9 นิ้ว สูง 9.9 เมตร เริ่มสร้างเมื่อปีพศ 2539 ครับ ก็ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของศิษยานุศิษย์ท่านเลย หลวงพ่อโยกที่อยู่ฝั่งตะวันออก แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆอีกอย่าง คือองค์เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือ สีหน้าครับ
โอ้โห เจ้าแม่กวนอิมพันมือ
ใช่ครับ แกะสลักจากไม้หอมต้นใหญ่เลยนะครับ มาจากประเทศจีน สูงถึง 5 เมตร 8 นิ้ว อัญเชิญมาประดิษฐานเมื่อปีพศ 2552 นี่เองครับ
โห มีทั้งหลวงพ่อสดองค์ใหญ่ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแกะสลักไม้หอมด้วย นับว่ามีความหลากหลายทางความเชื่อมากๆเลยนะคะเนี่ย น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้ววัดต่อไปที่เราจะไปกันคือวัดต้นสนอำเภอเมืองเหมือนกันค่ะ ที่นี่เขาบอกว่ามีพระประธานหล่อด้วยโลหะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
ใช่ครับ สมเด็จพระพุทธานุวโรกุตระธรรมบดีศรีเมืองทอง หรือที่คนนิยมเรียกสั้นๆว่า สมเด็จพระศรีเมืองทอง ที่วัดต้นสนนี่แหละครับ เป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารนะครับ หล่อด้วยโลหะทองเหลืองทั้งองค์เลย แล้วก็ลงรักปิดทอง ขนาดท่านนี้หน้าตักกว้าง 6 วา 3 ศอก 9 นิ้ว สูง 9 วา 1 ศอก 19 นิ้ว
โห ฟังหน่วยวัดแบบโบราณนี่นึกภาพตามยากเหมือนกันนะคะ วาศอกนิ้ว
ครับครับ ถ้าเทียบง่ายๆนะครับ หน้าตักก็จะกว้างประมาณ 13 เมตร สูงก็ราวๆ 19 เมตร ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับการหล่อโลหะในยุคนั้น ท่านเริ่มสร้างเมื่อปีพศ 2516 ครับ ส่วนวัดต้นสนเองนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับ สมัยอยุธยาตอนปลายเหมือนกัน เคยทรุดโทรมมาก่อน แต่ว่าก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่โดยพระราชสุวรรณโมลี ตั้งแต่ปีพศ
2488 เป็นต้นมาครับ
แสดงว่าฝีมือช่างสมัยนั้นนี่สุดยอดเลยนะคะ สามารถหล่อพระโลหะองค์ใหญ่ขนาดนี้ได้ งดงามมากจริง ๆ ค่ะ จากพระพุทธรูปหล่อโลหะองค์ใหญ่ เราไปชมพระพุทธรูปที่สร้างด้วยการก่ออิฐถือปูนกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่วัดป่าโมกวรวิหารอำเภอป่าโมก ที่นี่มีพระนอนที่เขาว่ากันว่างดงามมาก และมีประวัติเชื่อมโยงกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย
ครับ พระพุทธไสยาสน์ที่วัดป่าโมกวรวิหารนี่นะครับมีความยาว 22.58 เมตร สร้างด้วยการก่ออิฐถือปูน ซึ่งเป็นเทคนิคโบราณเลยในการสร้างพระองค์ใหญ่ ๆ ก็คือใช้ปูนโบราณพอกซับโครงอิฐและค่อยปิดทอง สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยครับ
จุดเด่นคืออะไรคะของพระนอนที่นี่
จุดเด่นเลยคือพระพักตร์ครับ พระพักตร์ท่านงดงามอ่อนช้อยมากๆ จนได้รับการยกย่องว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียว แล้วก็มีตำนานเล่าว่าองค์พระท่านลอยน้ำมา แล้วมาจมอยู่หน้าวัด ชาวบ้านก็เลยอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานครับ
อ๋อ มีตำนานด้วย
ครับ ที่สำคัญมากๆเลยคือ ตามพงศาวดารซึ่งเป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ ระบุไว้เลยว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยเสด็จมาชุมนุมพลที่นี่ แล้วก็สักการะพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ ก่อนที่จะยกทัพไปรบกับพระมหาอุปราชาครับ
โห สมเด็จพระนเรศวรท่านเลือกมาชุมนุมพลที่นี่ แสดงว่าวัดป่าโมกนี่ต้องมีความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งทางยุทธศาสตร์ หรืออาจจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนสมัยนั้น ไม่ธรรมดาเลย น่าทึ่งมากค่ะ จากวัดป่าโมกเราข้ามมาที่อำเภอเมืองอีกครั้งนะคะ ที่วัดราชปักษี หรือบางทีก็เรียกว่าวัดราชปักษา ที่นี่ก็มีพระนอนองค์ใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ พระพุทธไสยาสน์ที่วัดราชปักษีสันนิษฐานว่าเป็นพระเก่าแก่สมัยอยุธยาเหมือนกันครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับที่วัดป่าโมก แต่ว่าขนาดย่อมกว่า เดิมทีท่านชำรุดทรุดโทรมมาก แต่ปัจจุบันก็บูรณะเรียบร้อยแล้วครับ นอกเหนือพระนอนแล้วที่นี่ยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งคือพระรอดวชิระโมลี
พระรอด
ครับ ชื่อท่านคือพระรอดวชิระโมลี สร้างราวๆ พศ 2163 ในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนู่นเลยครับ เดิมทีท่านประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเลย แต่ว่าตลิ่งมันพังครับ เกือบจะตกน้ำอยู่แล้ว ในปีพศ 2490 เนี่ย พระมหาวิเชียรขันนาค แล้วก็ชาวบ้านก็เลยช่วยกันชะลอเลื่อนองค์พระเข้ามาไว้ในที่ปลอดภัยในตำแหน่งปัจจุบันที่เราเห็นนี่แหละครับ
รอดพ้นภัยมาได้สมชื่อพระรอดจริง ๆ นะคะ เนี่ย การเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปสมัยก่อนคงลำบากน่าดูเลย ต้องใช้ทั้งแรงคน แรงศรัทธาเยอะมากแน่ ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามุ่งหน้าไปอำเภอไชโยกันค่ะ ไปสักการะหลวงพ่อโตที่วัดชัยโยวรวิหาร ซึ่งเป็นถึงพระอารามหลวงชั้นโท แล้วก็สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ วัดชัยโยวรวิหารเนี่ยเดิมเป็นวัดราชกาศเก่าแก่สมัยอยุธยา แต่ว่ามามีชื่อเสียงมากๆก็ตอนที่สมเด็จโตท่าน ตอนนั้นยังดำรงสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวีนะครับ ได้มาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระมหาพุทธพิมพ์ หรือที่เราเรียกกันว่าหลวงพ่อโตขึ้น ช่วงประมาณปีพศ 2400 ถึง 2405 เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ขัดสมาธิราบ ก่ออิฐถือปูน ลงรักปิดทอง หน้าตักกว้างถึง 8 วา 7 นิ้ว
8 วา 7 นิ้ว ก็ประมาณ 16 เมตรกว่าๆเลยสิคะ
ใช่ครับ ใหญ่มากครับ แล้ววัดนี้ก็ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นโทในปีพศ 2430 ครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่าคนที่ทำไม่ดีทำกรรมชั่วมาเนี่ย จะไม่สามารถเข้าใกล้หรือเข้าไปกราบไหว้ได้เลย เพราะว่าจะเห็นเหมือนองค์พระจะเอนล้มลงมาทับตัวเองครับ
โห เป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความเชื่อเรื่องพลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตได้ชัดเจนเลยนะคะ แสดงถึงบารมีของทั้งองค์พระแล้วก็สมเด็จโตผู้สร้างด้วยค่ะ ยังอยู่ในอำเภอไชโยนะคะ เราไปต่อกันที่วัดมหานามค่ะ ที่นี่มีจุดเด่นคือ มีองค์พระสังกัจจายขนาดใหญ่
ครับ ที่วัดมหานามมีองค์พระสังกัจจายขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ ซึ่งคนก็นิยมมาขอพรท่านในเรื่องโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะครับ จุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือ บนฉัตรเหนือเศียรของท่านนะครับ ได้สร้างเป็นเจดีย์เล็กๆ ไว้ใช้สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระธาตุของพระสาวกไว้ด้วยครับ
อ๋อ มีเจดีย์บนฉัตรด้วย
ใช่ครับ นอกจากนี้ในวัดก็ยังมีหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุประมาณ 400 กว่าปี เชื่อกันว่าสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ คนก็นิยมมาขอพรท่าน แล้วก็แก้บนด้วยการรำกลองยาวกันครับ สนุกสนานเลย
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ บริเวณวัดยังมีกลุ่มจักสานบ้านมหานามด้วยครับ ที่ผลิตงานหัตถกรรมพื้นบ้านสวยงามเลยครับ
โอ้โห ได้ทั้งไหว้พระทั้งชมงานฝีมือพื้นบ้านเลยนะคะ ครบเลยค่ะ เดินทางมาถึงวัดสุดท้ายแล้วค่ะ วัดที่ 9 คือวัด 400 อำเภอวิเศษชัยชาญ ชื่อวัดนี้ก็มีเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวีรกรรมด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลวงพ่อโต ปางป่าเลไลยักษ์ที่เคยมีข่าวฮือฮาเรื่องหลวงพ่อร้องไห้
ใช่ครับ ชื่อวัด 400 แล้วก็ตำบล 400 เนี่ย สันนิษฐานว่าตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับ ให้กับขุนรองปลัดชู และก็ชาวบ้านจากวิเศษชัยชาญอีก 400 คน ที่ท่านรวมตัวกันเป็นกองอาสาสมัคร ไปช่วยรบกับพม่าที่เมืองกุยบุรี ในสมัยพระเจ้าเอกทัตเมื่อปีพศ 302 และก็สละชีพในสงครามครั้งนั้นครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้า แต่ก็น่าภูมิใจในวีรกรรมนะคะ
ครับ ส่วนหลวงพ่อโตของวัด 400 เนี่ย เป็นพระพุทธรูปปางป่าไลลยักษ์ ปางที่มีช้างกับลิงถวายของนะครับ สูง 21 เมตร หน้าตักกว้างประมาณ 6 เมตรกว่าๆ ท่านเคยเป็นข่าวโด่งดังมากเมื่อปีพศ 2530 ตอนนั้นมีของเหลวคล้ายๆโลหิต ไหลออกมาจากพระนาสิก หรือจมูกขององค์พระครับ
จริงเหรอคะ
ครับ ก็ทำให้ผู้คนศรัทธามาก แล้วก็หลั่งไหลมาสักการะกันเยอะแยะเลย แล้วก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อร้องไห้ตั้งแต่นั้นมาครับ
ปรากฏการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้คนศรัทธามากขึ้นไปอีกนะคะ น่าอัศจรรย์จริง ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าพระอุโบสถเดิมที่ว่ามีจิตรกรรมฝาผนังสวยๆ จะลบเลือนไปแล้ว แต่เรื่องราวของวีรชน 400 กับหลวงพ่อโต ก็ยังดึงดูดคนมาที่นี่อยู่เรื่อยๆ นะคะ
ใช่ครับ ก็น่าเสียดายเรื่องจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ที่เป็นฝีมือช่างอยุธยาแท้ๆ แต่ก็ลบเลือนไปตามกาลเวลา แต่ว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต ก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้วัด 400 มีความสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
การที่เราได้สำรวจทั้ง 9 วัดในวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมเลยนะคะว่า อ่างทองเนี่ยมีพระพุทธรูปสำคัญสำคัญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หลากหลายมากจริง ๆ ค่ะ มีทั้งองค์ใหญ่ที่สุดในโลก พระนอนที่สวยงามมาก พระหล่อโลหะองค์แรก ๆ แล้วก็พระพุทธรูปที่เกี่ยวพันกับตำนานประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วย
ครับ การเดินทางครั้งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาจริง ๆ ครับ ที่ไม่เคยเสื่อมคลายเลยของผู้คนตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยา สืบมาจนถึงปัจจุบันเลย วัดเหล่านี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่สถานที่ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ แต่ยังเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมชุมชนในอ่างทองด้วย การสร้างหรือการบูรณะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ หรือบางทีก็อาจจะเป็นการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ ความภาคภูมิใจของท้องถิ่นนั้นๆ ก็ได้ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ พอเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เกิดจากพลังศรัทธาของผู้คนในอดีตแบบนี้นะคะ มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า เออศรัทธาหรือความเชื่อมั่นในอะไรสักอย่างที่เรามีอยู่ในใจเนี่ย มันจะสามารถนำพาเราไปสร้างสรรค์สิ่งที่มีความหมาย หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเองได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้เรื่องราวจากที่นี่อ่างทอง AI Podcast ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอเชิญชวนติดตามรับฟังเรื่องราวอื่น ๆ ของจังหวัดอ่างทองในครั้งต่อไป กับที่นี่อ่างทอง AI Podcast ค่ะ ติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ของที่นี่อ่างทองเลยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
พบกันได้ทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี แล้วก็วันเสาร์เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับ เราก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ อยากให้การเรียนรู้เรื่องราวจังหวัดนี้สนุกแล้วก็ได้สาระไปด้วย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ